พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ ระลึกถึงนักบุญอากาทา พรหมจารีและมรณสักขี บทอ่าน จากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 4 ถึง 7 และข้อ 11 ถึง 15 พี่น้อง ในการต่อสู้กับบาป ท่านยังไม่ได้ต้านทานจนถึงกับต้องหลั่งเลือดเลย ท่านลืมคำเตือนที่พระเจ้าตรัสกับท่าน ในฐานะที่เป็นบุตรแล้วหรือ ลูกเอ๋ย อย่าดูถูกการเฆี่ยนตีสั่งสอนของพระเจ้า อย่าท้อถอยเมื่อพระองค์ทรงตำหนิเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเฆี่ยนตีสั่งสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และทรงเฆี่ยนตีทุกคนที่ทรงรับไว้เป็นบุตร ท่านจงอดทนรับการเฆี่ยนตีสั่งสอนเถิด พระเจ้าทรงกระทำต่อท่านเยี่ยงกระทำต่อบุตร มีบุตรคนใดบ้างที่บิดาไม่เฆี่ยนตีสั่งสอนเลย เป็นความจริงที่ว่า ขณะที่ถูกเฆี่ยนตีสั่งสอนไม่มีความน่ายินดี มีแต่ความทุกข์ แต่ให้ผลเป็นสันติ และเป็นความชอบธรรมแก่ผู้ที่ยอมรับการเฆี่ยนตีสั่งสอน เป็นการฝึกฝนตนเอง ดังนั้น ท่านทั้งหลายจงทำให้มือที่อ่อนเปลี้ยและหัวเข่าที่สั่นเทามีกำลังมั่นคงขึ้น จงเดินให้ตรงทาง เพื่อว่า ขากระเพลกจะได้ไม่ต้องพิการ แต่จะหายเป็นปกติ จงพยายามอยู่อย่างสันติกับทุกคน จงมีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจำเป็นเพื่อจะได้เห็นพระเจ้า จงระวัง อย่าให้ผู้ใดขาดพระหรรษทานของพระเจ้า และอย่าให้มีรากแห่งความขมขื่นใดๆ งอกขึ้นมาก่อความวุ่นวาย ซึ่งอาจจะเป็นพิษแก่คนจำนวนมาก บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 6 เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่น กลับไปยังถิ่นกำเนิดของพระองค์ บรรดาศิษย์ติดตามไปด้วย ครั้นถึงวันสัปบาโต พระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในศาลาธรรม ผู้ฟังจำนวนมากต่างประหลาดใจและพูดว่า เขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหน ปรีชาญาณที่เขาได้รับมานี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขา คนนี้เป็นช่างไม้ลูกนางมารี เป็นพี่น้องของยากอบ โยเซฟ ยูดาห์และซีโมนไม่ใช่หรือ พี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเรามิใช่หรือ คนเหล่านั้นรู้สึกสะดุดใจไม่ยอมรับพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยาม นอกจากในถิ่นกำเนิด ท่ามกลางวงญาติและในบ้านของตน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ นอกจากทรงปกพระหัตถ์รักษาผู้เจ็บป่วยบางคนให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ มาระโกจบพระวรสารตอนนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการที่พระเยซูเจ้าถูกปฏิเสธ ในบ้านเมืองของพระองค์ ในตัวบทที่เราได้รำพึงกันก่อนหน้านี้ ตอนที่สมาชิกในครอบครัวของพระองค์มาขอพบ เพื่อจะจับกุมเพราะคิดว่าพระองค์ทรงเสียสติ ในโอกาสนั้นพระเยซูเจ้าทรงให้คำนิยามครอบครัวของพระองค์ว่า คือบุคคลที่ทำตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตัวบทที่เราฟังอ่านกันในวันนี้เล่าว่า พระเยซูเจ้าทรงละจากภารกิจของพระองค์ตามชายฝั่งทะเลสาบกาลิลี และเดินทางไปยังนาซาเรตบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ ดินแดนที่ตั้งอยู่บนภูเขาและหุบเขาอยู่ในแคว้นกาลิลีตอนล่างบรรดาศิษย์ติดตามไปด้วย การกลับไปเยี่ยมบ้านไม่ใช่เป็นเพียงการเยี่ยมเยียนส่วนตัว แต่เป็นภารกิจการประกาศพระวาจาประการหนึ่ง ที่พระองค์ทรงกระทำในกาลิลี ในพันธสัญญาเดิมไม่มีการพูดถึงนาซาเรตเลย ปิกสเนอร์ อาจารย์ผู้สอนวิชาธรณีวิทยา ซึ่งทำงานในอิสราเอลเป็นเวลา 30 ปี เขียนเกี่ยวกับนาซาเรตไว้ว่า จากการขุดค้นในทศวรรษก่อนหน้านี้ ปรากฏหลักฐานว่าชาวนาซาเรตในสมัยพระเยซูเจ้ามีจำนวนประมาณ 120-150 คน นาซาเรตเป็นหมู่บ้าน ที่อยู่นอกเส้นทางการสัญจร อยู่ในตำบลจาเฟีย ซึ่งอยู่ห่างออกไป1 ไมล์เป็นเมืองที่มีป้อมปราการแข็งแรงและมีบทบาทในเกรทวอร์กับกองทัพโรมัน ซึ่งเกิดขึ้นในราวปีคริสตศักราช 66 ถึง 70 อาจกล่าวได้ว่าชาวเมืองส่วนมากเป็นเครือญาติกัน เป็นชนเผ่านาซารีน ในหมู่บ้านนาซาเรตทุกคนรู้จักกัน อาจเป็นไปได้ที่คนส่วนมากเกี่ยวข้องกันทางสายโลหิต หรือการแต่งงาน พระเยซูเจ้าถือโอกาสเข้าไปสอนในสารธรรมประจำหมู่บ้าน มาระโกไม่ได้บอกว่าพระองค์ตรัสสอนอะไร เพียงแต่บอกว่าผู้ฟังรู้สึกประหลาดใจหลังจากที่ได้ฟังพระองค์แล้ว พวกเขารู้สึกประหลาดใจได้ไม่นานก็เริ่มหันความสนใจมาที่คำสั่งสอนของพระองค์ พวกเขาอยากรู้แหล่งที่มาของความรู้ของพระองค์ได้ รวมทั้งพลังอำนาจ ที่ผ่านทางพระหัตถ์ของพระองค์ พวกเขาไม่เชื่อถือเยซูคนใหม่จึงเปลี่ยนจากคำถามที่ไม่มีคำตอบไปพิจารณาสิ่งที่ตนรู้ เยซูที่พวกเขารู้จักเป็นชายหนุ่มผู้ใช้แรงงานคนหนึ่ง ภาษากรีกคำว่าเทคตอนหมายถึงคนที่ทำงานกับไม้ หรือโลหะหรือหิน มัทธิวบอกว่าพระเยซูเจ้าเป็นบุตรของช่างไม้ นอกนั้นพวกเขายังรู้อีกว่าเยซูผู้นี้เป็นลูกของมารีตามที่ปรากฏในหนังสือพันธสัญญาใหม่ เรื่องนี้อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่า โยเซฟอาจตายไปแล้ว บรรดาญาติและชาวบ้านตัดสินใจต่อต้านพระเยซูเพราะพระองค์ทรงสอนในสารธรรม พวกเขารู้สึกเป็นที่สะดุดหรือเห็นพระองค์เป็นที่สะดุด พระเยซูเจ้าจึงต้องใช้สุภาษิตโบราณ มาแก้ต่าง มัทธิว ลูกาและยอห์นกล่าวว่าประกาศก ย่อมไม่ได้รับเกียรติในดินแดนของตน แม้จากบรรดาญาติพี่น้องของตน ส่วนมาระโกมองว่าการต่อต้าน อยู่ในระดับของชาวบ้านและโดยรวมทั้งหมด พระเยซูเจ้าทรงนำสุภาษิตมาใช้กับการปฏิเสธพระองค์ที่นาซาเรต หมายถึงบุคคลภายนอก มิใช่เฉพาะสมาชิกครอบครัวของพระองค์เท่านั้น แต่รวมเพื่อนบ้านด้วย บุคคลที่เคยอยู่กับพระเยซูเจ้ามาตั้งแต่เด็ก มองไม่เห็นว่าภูมิหลังของพระองค์มีความแปลกพิสดารตรงไหน ทั้งๆที่เห็นปรากฏการณ์ชัดแจ้ง ต่อหน้าต่อตาพวกเขา พวกเขาเคยรู้จักพระองค์เป็นบุคคลแสนจะธรรมดา แล้วก็สิ่งนี้ก็ครอบงำความคิดของพวกเขา จนไม่สามารถตระหนักในข้อคำสอนและกิจการมหัศจรรย์ของพระองค์ สิ่งมหัศจรรย์ดึงดูดเขามาหาพระองค์ แต่ความทรงจำในอดีตผลักดันพวกเขาออกไปจากพระองค์ จากการที่พระเยซูเจ้าทรงถูกชาวนาซาเรตปฏิเสธ มาระโกพูดตรงไปตรงมาถึงความไม่สามารถของพระเยซูเจ้าที่จะกระทำสิ่งมหัศจรรย์ที่นั่นได้ พระองค์ทรงรักษาคนเจ็บป่วยไม่กี่คน แต่ที่สำคัญ พระเยซูเจ้าทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ การที่พวกเขาไม่สามารถยอมรับ ภารกิจของพระเยซูเจ้า เกิดจากการที่พวกเขาจมปลักอยู่กับอดีต ทำให้พวกเขากลายเป็นบุคคลที่ไร้ความเชื่อ และความไม่เชื่อของพวกเขาก็นำผลเสียมาสู่พวกเขาเอง ความไม่ไว้วางใจของพวกเขาทำให้พระเยซูเจ้า ทำอะไรไม่ได้ การปฏิเสธของพวกเขาทำให้พระเยซูเจ้าหมดอำนาจ ความเย็นชาของชาวบ้าน ทำให้พระองค์ต้องจากพวกเขาไป และไม่กลับมาอีกเลย ท่านผู้ฟังครับ จะเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างมากเลยทีเดียว หากพระเยซูเจ้ามาเยี่ยมเรา แล้วจากเราไปโดยไม่ย้อนกลับมาอีก ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน